ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี สยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้า แอท แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ ไอ อาร์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูธนบัตรที่ทางเรารับซื้อนะครับ ใครที่มีธนบัตรรุ่นนี้ครับ ที่เป็นเรียกว่านะครับพ่อขุนรามคำแหงด้านหลังแบบนี้ครับ กดเก้ารัวๆมาบอก Siam Channel หน่อยครับ กดเก้ารัวๆมาบอกหน่อยครับ วันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับมาดูธนบัตรที่ผมรับซื้อ หลายคนนะครับดูข้อมูลมามากมายครับ บางท่านนั้นก็ดูมาจากที่อื่นนะครับ หรือบางคนนั้นก็นะครับดูจากที่นี่แต่ดูไม่จบนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้ครับผมอยากให้ทุกคนตั้งใจนะครับ ฟังรายละเอียดของคลิปให้ดีๆ ก่อนที่ส่งประเมินราคาดีครับ ไม่ใช่ว่าทุกแบงค์ทุกใบจะขายได้ครับ มีทั้งแบบขายได้และขายไม่ได้นะครับ ในส่วนของแบงค์รุ่นนี้ครับ และอีกใบหนึ่งนะครับที่หลายคนนั้นนะครับ ต้องบอกว่าส่งเข้ามาหาผมนั้นมากมายเหลือเกินครับ เป็นธนบัตรนะครับที่นะครับเป็นธนบัตรรุ่นเก่าๆนะครับ ที่ผมจะให้ทุกคนดูนะครับนี่ฮะเป็นธนบัตรรุ่นนี้ครับ หลายคนนะครับ ฟังข้อมูลแบบไม่จบหรือว่าอาจจะฟังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ เป็นอ่าพม่าเขมรหรือนะฮะสิงคโปร์ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แปลภาษาไทยไม่ค่อยชัดเจนยังไงก็นะครับ คุณก็กดภาษาไทยแปลเอาก็แล้วกันนะครับ ว่าผมซื้ออย่างไรนะครับ ในส่วนของธนบัตรช้างแดงแบบนี้นะครับแหนบหนึ่งที่บอกว่ามีราคา ห้าแสน บาทเนี่ยนะครับ คือมันมีจุดให้ดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นช้างแดงแบบนี้แล้วจะขายได้เลยนะครับ ถ้าใบหนึ่งนี่นะครับ ถ้าเป็นสภาพไม่ค่อยสวยอย่างนี้ก็นะครับ ซื้อใบละพันนะครับ จุดเล็กๆที่จะเปลี่ยนราคานะครับ จากแบงค์ร้อยเป็นแบงค์พันได้ง่ายๆ ถ้าถามวันนี้ว่าถ้าผมถามทุกคนว่าใครที่มีแบงค์ช้างแดงแบบนี้อยู่ด้านหลัง กดเก้ารัวๆมาหน่อยครับ ผมเชื่อว่าหลายคนนี่กดเก้ามาแบบเพียบเลยนะครับ จะเป็นนะครับคุณพ่อคุณแม่หรือใครก็แล้วแต่นะครับ ผมก็เชื่อว่ามีนะครับที่เคยผ่านหูผ่านตามานะครับ บางบ้านนี่มีเป็น สิบ สิบ ยี่สิบ เป็น ห้าสิบ ใบ แล้วก็นะครับมีคำถามขึ้นมาคาใจก็คือซื้อจริงหรือเปล่าใช่ไหมครับ เพราะนั้นนะครับในส่วนของแบงค์ที่มีราคากับไม่มีราคาเนี่ยทุกคนต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าแบบไหนที่อาจารย์แนะนำหรือว่าบอกกล่าวคุณยืนยันครับว่าข้อมูลของอาจารย์นั้นคือข้อมูลของตลาดนักสะสมอย่างแท้จริง ใครเชื่ออาจารย์รับรองได้ดีทุกคนนะครับ ผมมั่นใจอย่างนั้นเลยนะครับ สังเกตดูง่ายๆครับแบงค์ของคุณนะครับ แบงค์ช้างแดงเนี่ยเนี่ยฮะให้คุณสังเกตด้านหน้าตรงนี้ ผมเชื่อว่าถ้าคุณพลิกกลับมาเนี่ยอาจจะไม่มีสักใบเลย เชื่อหรือไม่ครับทำไมถึงบอกว่าไม่มีสักใบถ้ามาดูตรงนี้หลายคนคงจับจ้องว่าหาที่ผิดใช่ไหมครับเอ๊ะลายเซ็นผิดหรือเปล่าภาพพระบรมรูปไม่ติดหรือเปล่าเลขหนึ่งเลขศูนย์หายหรือเปล่าหมวดตัวเลขหายหรือเปล่าใช่ไหมครับหมวดตัวเลขตรงหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วช้างแดงที่มีราคาแพงและขายได้จริงเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเลขผิดหมวดหรือเลขหายไปหรอกนะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยนะครับมีมีแบงค์ช้างแดงเนี่ย จำตรงนี้ให้ดีนะครับเลขเก้ากับเลขสองแล้วก็ตัว P เอาแค่นี้เลย ตรงตรงข้างหลังนี้ไม่ต้องไปจำนะครับจำแค่เก้า สอง P แค่นี้มีราคาเลยในส่วนของราคาที่แพงขึ้นก็คือลายเซ็นที่อยู่ด้านหน้านี่นะครับที่เป็นม้วนนี่นะฮะ นะครับจะเล็กกว่าปกติก็คือนะครับจะเล็กกว่าเลขศูนย์จะแพงกว่าแต่อย่างนี้นะครับใหญ่กว่าก็เป็นอีกราคาหนึ่งแต่ยืนยันว่าแต่ละใบนั้นมีราคาหลักพันนะฮะเพราะนั้นทุกคนครับลองสังเกตดูดีๆนะครับถ้าเกิดใครที่มี เก้าสิบสอง พี นะครับเขาเรียกว่าหมวดคอมหรือว่าหมวดหายากนั่นเองผลิตน้อยนะครับจึงทำให้แบงค์รุ่นนี้มีราคานั่นเองในส่วนของหมวดอื่นซื้อหรือเปล่ายืนยันว่าทางเรายังไม่ได้รับซื้อนะครับโอเคนะครับรับทราบนะทุกคนนะลองดูครับลองดูฮะดูไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับเผื่อไปเจอของญาติของอะไรนะขอซื้อเขามาสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยเขาก็ขายแล้วล่ะนะครับแต่ว่ามาขายเนี่ยราคาเป็นพันนะครับนี่คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมหยิบมาฝากทุกคนครับในส่วนของแบงค์รุ่นนี้เช่นกันนะครับแบงค์รุ่นนี้ครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับถ้าถ้าถามว่านะครับถ้าผมถามว่าทุกคนมีไหมทุกคนก็ต้องบอกว่ามีใช่ไหมครับเพราะมันเป็นแบงค์หาไม่ยากนะฮะก็เคยผ่านหูผ่านตาเคยใช้มานะครับแต่ว่านะครับแบงค์นี้นะฮะมันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมรับซื้อหรือว่าให้ทุกคนหามาขายเพราะเป็นของหายากครับของหายากอ่ายังไงนะฮะให้ทุกคนสังเกตที่ด้านหลังเลยก็พอนะครับดูนะครับดูใบล่างนะฮะดูใบล่างนะครับดูใบล่างนะ นี่คือนี่คือใบที่ผมไม่ได้ซื้อนะคือเป็นแถบสีน้ำเงินอย่างนี้ใช่ไหมครับมีอนุสาวรีย์หรือว่าภาพพระบรมรูปของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยใช่ไหมฮะอันนี้คือไม่ได้ซื้อนะครับคือแบบนี้มีเลขยี่สิบแต่ถ้าทุกคนดูด้านล่างเนี่ยนะฮะใบล่างเนี่ยมันจะต่างกันนะฮะถ้ามาดูตรงนี้เห็นไหมฮะ ถ้ามาดูตรงนี้ทุกคนก็ต้องบอกว่าเออ มันต่างกันตรงไหนฮะอันนี้ก็มีแถบสีน้ำเงินเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าผมเนี่ยนะครับแยกออกมาฝั่งนี้นี่ทุกคนจะเข้าใจเลยว่าเออ ของเรามีหรือเปล่าหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนลองสังเกตดูสิครับใช้จิตวิทยาดูสิครับว่าใบนี้ทำไมไม่ซื้อและใบล่างทำไมผมซื้อ ถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตดีๆนะครับทุกคนจะเห็นนะครับในเรื่องของ นะครับมีตัวเลขอยู่ด้านหลังนะฮะซึ่งเป็นเลขยี่สิบเห็นไหมครับแต่กำกับด้วยคำว่าสิบบาท เห็นไหมครับเลขยี่สิบแต่กำกับด้วยคำว่าสิบบาทและเป็นแถบสีดำๆอย่างนี้มีดอกจันสองดอกแต่ใบนี้ไม่มีเห็นไหมฮะไม่มีในส่วนของใบที่ซื้อคือใบนี้ ก็คือนะครับ อ่าเขียนว่ายี่สิบแต่กำกับด้วยคำว่าสิบบาทเห็นไหมฮะ ถึงจะเป็นตัวหนังสือกลับแต่ก็อ่านว่าสิบบาทไม่มีคำว่ายี่นะครับเป็นคำว่าสิบบาทเห็นไหมครับใบนี้สวยงามนะครับเป็นใบที่ผมต้องบอกว่าผมหาได้แค่ใบเดียวนะหาหายากมากนะครับ ก็ลองดูครับทุกคนครับเนี่ยฮะถ้าใครมีแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะครับนี่ฮะแบบนี้ถึงซื้อนะครับถ้าไม่มีแบบนี้ไม่ซื้อนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เป็น คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับ ขอแนะนำทุกคนนะครับฝากไปด้วยนะครับสำหรับใครที่นะครับอยากสมัครสมาชิกก็กดคำว่าสมาชิกหน้าช่องนะครับและกรอกรายละเอียดสองขั้นตอนง่ายๆนะครับจะซื้อก็ได้จะขายผมก็รับซื้อนะครับในส่วนของสมาชิกให้สิทธิพิเศษมากกว่าใครนั่นเองครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ